ท่านใดที่ชมผ่านไลฟ์สดอยู่ค่ะ ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆ แบบนี้ในวันสุดท้ายค่ะ ขยับมาต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรวันนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์เต็มโต๊ะเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสวรักษ์ยอดวินยูวงศ์นะคะ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะ ก็วันนี้กำแพงเพชรเรานะคะ ก็มาในธีมนี้เลยค่ะ ยกระดับความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมอาหารมูลค่าสูงนะคะ วันนี้เรานำผลิตภัณฑ์อาหารมูลค่าสูงนะคะ มานำเสนอนะคะ ทั้งหมด สิบสาม ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากผลผลิตทางการเกษตรของราชของกำแพงเพชรทั้งหมดนะคะ ซึ่งชุมชนเนี่ยก็ได้เข้ามาหามหาวิทยาลัย ให้เราช่วยแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็จะมี <coughs> ขอโทษค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ อย่างนี้เป็นโกโก้ butter oil นะคะ อันนี้ก็จะทำมาจากโกโก้นะคะ ใช้แทนครีมเทียมไม่มีไขมันทรานค่ะ อันนี้ก็เป็น high protein นะคะ จากโกโก้นะคะ มีไข่ผำนะคะ มี Energy Bar นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะได้อย.แล้วด้วยนะคะ มีอยู่สองตัวนะคะที่ได้อย.แล้ว
อืม
นอกนั้นก็อยู่ระหว่างการพิจารณาจากอย.ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของ สาม พี ไลท์เป็นข้าวสามชนิดนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เป็นเม็ดฟูวิตามินซีค่ะ ก็คือทานได้ง่ายนะคะ
อืม
มีสาดสเต๊านะคะ อันนั้นจะเป็น คราฟเบียร์นะคะ เป็นเบียร์ดำนะคะ ลองมาชิมกับเราได้นะคะ เป็นงานวิจัย
อาจารย์พูดเองนะคะ มาค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถัดไปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์มาช่วยยกให้ดูให้กล้องดูค่ะค่ะ
อันไหนคะอาจารย์ อันนี้นะคะ ครีมซุปกล้วยไข่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นครีมซุปกล้วยไข่ค่ะ เนื่องจากกำแพงเพชรเนี่ยเราเป็น เมืองกล้วยไข่เป็นกล้วยไข่ จี ไอ นะคะ กล้วยไข่ที่เราไม่สามารถขายได้นะคะหรือลูกที่มันแบบว่าไม่สวยเราก็มาแปรรูปเป็นครีมซุปกล้วยไข่สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ นอกจากที่มีครีมซุปกล้วยไข่แล้วเรามีเม็ดอมปลีกล้วยไข่ค่ะ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาไม่นิยมทานปลีกล้วยไข่ เราก็นำมาเป็นเม็ดอมปลีกล้วยไข่สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะอันนี้จะเพิ่มน้ำนมได้ดีค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมี
ก็คือจะทานง่ายขึ้นด้วย
เป็นอ้อยซ่าค่ะ
จ้ะ
ในส่วนของอ้อยซ่าเนี่ยค่ะ ก็คือกำแพงเพชรเนี่ยเป็นเมืองอ้อยนะคะ
ค่ะ
เรานำมาเพิ่มมูลค่านะคะ พร้อมดื่มค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ เป็น sparkling ค่ะ
อ๋อ ก็คือจะมีความแบบโซดาอยู่ในนั้นหน่อยๆ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
หลังจากนั้นก็จะมีครีมซุปไข่น้ำนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเพิ่มโปรตีนได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรายังทำเครื่องสำอางด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นคอมบูชา มีเครื่องสำอาง มีคอมบูชาจาก รำข้าว เรานำเวสก็คือรำข้าวเนี่ยมาทำคอมบูชานะคะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้มาเพิ่มมูลค่าจากที่มันไม่มีมูลค่า นอกจากนี้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของ เซรั่มกาแฟ อันนี้เป็นเชอร์รี่ตากแห้ง
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยเชอร์รี่กาแฟจะเม็ดสีเหลืองสีแดงใช่ไหมคะที่เราเคยเห็น
ค่ะ
ปกติเราทานแต่เม็ดกาแฟเมล็ดกาแฟ
ค่ะ
แต่เปลือกเราก็จะทิ้งใช่ไหมคะ แต่เรานำ waste เนี่ยค่ะมาเพิ่มมูลค่า
อื
จากที่ไม่มีมูลค่านะคะ
ม
ตอนนี้เชอร์รี่ตากแห้งในกิโลละ สี่ร้อย บาท
โอ้
ชุมชนก็มีรายได้ขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วนำมาทำเป็นเซรั่มนะคะ ร่วมกับของบริษัทนหไทยค่ะ อันนี้ได้รับนักวิจัยชุมชนดีเด่นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะผลิตทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีศูนย์ โอ อี เอ็ม นะคะ มหาวิทยาลัยเรามีศูนย์ โอ อี เอ็ม นะคะ ก็คือรับผลิตผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารแปรรูปนะคะ แบบปิดผนึกนะคะ โรงงานเราได้รับอย.เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็ได้รับอย.แล้ว
ค่ะ
ถ้าท่านใดหรือมหาวิทยาลัยท่านใดสนใจหรือผู้ประกอบการนะคะ ต้องการให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ ราชภัฏกำแพงเพชรยินดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะโอ้โหอาจารย์บอกพูดจบให้ครบเลยแล้วมีการฝากไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์บอกว่าให้มาชิมได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเชิญได้เลยนะคะ ที่บูธกิจกรรมกันได้เลยค่ะ